เอาละครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกมผีที่มีชื่อว่า Silent Blood วะ Breathe Silent Breath <laughs> ลมหายใจที่เงียบงัน ซึ่งเกมนี้ก็เก่าแล้วครับ ก็ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นนะ แต่ผมอยากลองเล่นดูว่าจะไหวหรือเปล่า เข้าเกมเลยดีกว่า ซึ่งเกมนี้คือไม่มีอะไรมากก็แค่ ห้ามพูดดังกับห้ามขยับตัว ประมาณนั้น บางตัวเนาะ ลองดูว่ามีเนื้อเรื่องอะไรบ้างผมไม่ได้รู้เลย สุ่มทั้งนั้น เฮ้ย อุ้ยต้นไม้
กระจอก
กระจอกเอ้ย ดูงู้นดิ
อะไรนกบินวน
ไอ้นกเหี่ยนป้าป้า
มันจะเกิดมหกรรมอะไรมหกรรม
มาคำอะไร มีงานกาชาดอ่ะ
<laughs> อยากไปเออ
โอ้แต่เกมนี้พูดดังไม่ได้นะ
พูดให้ดังเลยอะไม่จริง
อะไรอ่ะ โอ้ย ไม่สม
ปลาปลาหมึก
<laughs> สควิตเลย
เอ้ยมันเหมือนปลาดิ้นเลยอะตัวอะไรไม่รู้
นั่นอะไรอ่ะกูไม่สนใจกูสนเนี้ย อ๋อ
อ้าวหลอกคนดูอะดิจัดไปดิ
เฮ้ย
ร้องเลยอะไม่เห็นอะไรทั้งนั้นอะ
ตามหา คนที่หายไป
หาอะไร
เมื่อกี้เสียงอยู่งี้ปะ
หา ไม่รู้จะรู้ไหมอะ
<laughs> เสียงมันก็มาหันมาเงี้ย
ไม่รู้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 
ถ้ายังมีวอลลุ่มขึ้นก็น่าจะพูดได้ดังๆนะเอ๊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 ะ
เฮ้ยเราจะรู้ได้ไงวะกูว่าเดี๋ยวผีมันโผล่มา Slender Man ร้องไห้
มันยังเช้าอยู่เลยนะ Slender Man อะไรอ่ะ
เอาก็ผีตอนเช้ากับผีกลางวันอ่ะไม่รู้เหรอ
Slender Man มันจับแต่พวกวัยรุ่นกับเด็กนะ
เอาก็มึงก็วัยรุ่นเด็กหรือมึงแก่ละ
แกอะไรเฮีย แกเชิด
แก่แล้วหงอมแล้วเหรอ
ยังแข็ง
เอ้ยนี่นะเข้ามาโลกแล้วโซโซเซตี้โลกของ
อะไรอ่ะ
วิญญาณร้าย
ดูดิ
ไปไปตามหาดิ
ทำไมมันเงาจังอะ
ยมทูตอ่ะ
กระเบื้องเหรอ
เฮ้ยบิลเลอร์โว
โอ้ยเมื่อกี้โหลดผีปะ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ ว้า
เฮ้ย ทำการบูชาเร็วมึง
มีเองเจ้าด้วย
เห็นว่า Angel with a Shotgun
เฮ้ยสุดสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซอง
เฮ้ยเพลงเก่าเกิน
เฮ้ยหาศพ
เอ้ยอัญเชิญรุ่นที่หนึ่งออกมาดิ
<laughs> เก่าจริง <laughs> ไม่อัญเชิญ
โอคังเงะโอคังเงะรุ่นที่หนึ่งอ่ะได้จริงอัญเชิญมาดิสังภเวสีคุณชีพนะ
โอ้ย มันโหลดกระตุกแปลกๆว่ะตรงเนี้ยเหมือนจะมีอะไร
ไม่เนียนเลยอ่ะเราอ่ะ
เนียนเนี่ย
ไม่เนียนไม่เนียนมาที่นี่ทำไมเนี่ย
ก็มันมีที่เดียวอะเมื่อกี้เสียงมันร้องมาตรงนี้ไง
แล้ว แน่จริงลองเดินเข้าป่าไปแบบไปหาวันพีซอัสเกโนยูเมเวอร์
มันจอฝ้า
ไหนลองไปดิอาจจะมีอะไรก็ได้นะเว้ย
เดี๋ยวดี ไหนๆก็มีตรงนี้แล้วอะ
นี่เดินเข้าป่าไปเลยอ่ะ
หาศพก่อนได้
เนี่ยขุดเนี่ยเต็มไปหมดเนี่ยน่าจะมีศพอะ
มีแต่กระดูกแล้ว
จะเอาอะไรเอาเอารุ่นไหนบ้างอ่ะเอารุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองหรือขุดเอาท่านไอซ์ขึ้นมา
อย่าพูดเยอะเดี๋ยวคุณเอาภาพมาใส่เยอะไอ้เหี้ย เฮ้ย
อ้าว Slender Man อ้าวอ้าวอ้าว ก็เกิดขึ้นแล้ว
กระตุกนิดหน่อยนะ
อ้าวคอมร้องแล้วดิ ซี พี ยูทำงาน
เออ
เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ยคอมร้องไห้
อ้าว อี พี นี้ก็ตัดจบไปแล้วกับ Silent Breeze
One hour later.
ว่ะ
โห้ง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 เลย เฮ้ยขำ
เมื่อกี้เขาบอกว่าอย่าพูดเสียงดังใช่ไหม
ใช่ใช่อย่าพูดเสียงดังแต่กูจะพูดเสียงดังเพราะว่า
มันโหลดผีเยอะมากเลยอะ
<laughs> เอาดิ <gasps>
ทำอะไรแล้ววะ
ไม่รู้
ไม่ให้กาสัตว์ หาพ่อไง ตรงอะตรงอะ
เนี่ย
เฮ้ย
มันเหมือนมันเดินตามมาป่ะ เออ โอ้ยเชี่ยน่ากลัว
พูดเสียงดังไม่ได้เชี่ย
ไปหาคนหายดิ
กูต้องไปไหน
โอ้ยเมื่อกี้สีแดงอะมึงจะพูดดังดี
ต้องไปไหนกูต้องไปไหน
เราต้องอาจจะต้องเดินไปเรื่อยๆนะไม่ก็อาจจะต้องไปดูบล็อกกาว
ใครกินศพมีคนกินศพอยู่เห็นปะ
เข้าไปหาดิเข้าไปหาดูไปดูใกล้ๆกินซอยจูเปล่า
ทำอะไรอ่ะ
เขาบอกให้
อร่อยดี
ให้เราไปก่อน เอาโดน damage อ่ะเอออาจจะมีศพตรงนั้นนะที่ไปหาดิ อาจจะกินศพนะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
เออ แล้วเราหาศพไปทำไมอ่ะ ไอ้เกียโดนหมากัด
ตก
เฮ้ยเฮ้ย เสียงหนูหรือเสียงหมูเนี่ย
โอ้ ลองตามอะไรไปอะ
ลองลองลองไปหาดูดูตรงไปตรงไป เออไปหาในป่า ไปเรื่อยเดี๋ยวอาจจะเจอสถานที่นะ ใครเยี่ยวอ่ะ
Hi, friend.
อ้าว
I want to play hide and seek. You hide.
อ้าว
I seek. Ten, Nine,
เอา
eight,
ไปหาที่ซ่อนเร็วทีม
Seven, six, five, four,
ทีมไม่ได้อยู่ในอาคารดิ ทีมมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไฟติดเองไอ้เหี้ย
หลบหลบหลบอยู่นี่เนี่ย มันบอกมันหายใจใกล้มากเลย เฮ้ยตายแน่เลย อย่า อย่าทำแบบนี้ มันหายใจไกลจังเลยอ่ะ อย่าทำแบบนี้
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยไม่รอดเหรอ
รอดรอดรอด กูรอดกูรอด
Don't move. I want to
เอ้าอ ย่าขยับอย่าขยับ
closely.
โอเคขยับได้แล้ว
โอ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอีกอะ
เสียงปืน มีเสียงปืนด้วย
ปืนนะ
กูหายใจกูหายใจไม่ทั่วท้องเลยเย้ย
ปืน <laughs> กระเตือนเลย อย่ามองให้มัน
You are so dead.
เอาตายแล้วตายมันไล่แล้ว You are so dead แล้วอ่ะ ตัวร้อง
รอดรอด รอดรอด
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมันมาแล้ว
อีกเหี้ยแม่ง
เมื่อกี้มันไม่มองหรือไม่มองอ่ะ
ไม่วอลลุ่มหายเลยนะเว้ยเหี้ย กูกลัวจริงไอ้สัตว์ มันอึดอัดมากเลยอ่ะ
One hour later.
จากภาพที่สวยกูไปเลยมาสักตา คราวนี้จะไม่พลาด เอาเลยเอาดิมาดิเหยียบแม่งเลยเหี้ย
เหยียบเลย
ลองเลย
ต้องหาแล้วกี่ศพเนี่ย
ห้าศพอ่ะ
หกศพปะเมื่อกี้หกหรือห้า
เมื่อกี้มันห้าห้าห้าคน มา พร้อมแล้วคือเราต้องไปตรงนู้นก่อนเหรอหรือไปที่อื่นก่อนได้
ห้า เราไปหาที่อื่นก่อนดิ
อ่าได้ดิ
หรือหรือหรือเราอาจจะต้องลองสำรวจไปทั่วทั่วแล้วแบบก่อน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 แบบมันจะมืด
เออมีมีความเป็นไปได้อุ้ย
แล้วแล้ว แล้ว
ที่ใหม่ปะ
เพราะว่าเพราะว่ามันมันมันมืดตอนตอนแปดแปดแปด พี เอ็ม เว้ยทีม
นะเวลาไม่เด้ง เฮ้ยขยับ
ขยับไงกูถึงบอกไง
แต่ถ้า เอาเหี้ยขยับ
ขยับขยับหมดเลย
เหี้ยเอ้ย
แปลว่าเราต้องสำรวจก่อนดิอ้าวแล้วไงล่ะ อ้าวแล้วหรือหรือถ้าตอนเช้ามันมันก็โอ้แต่ถ้าเช้ามันจะหมดเวลาเปล่า เออว่าต้องสำรวจก่อน
ไม่รู้ดิ มาที่โบสถ์ก่อนเลยจังหวะเนี้ยหาศพ เห็นตอนนั้น ชิปเมนเด้งเฉย
ตอนไหน
นี่ไง
เอาเลยศพแรกอะเก็บเลยเนี่ยศพแรก เจอป้ายหนึ่งแล้วเอา
ได้แล้วหนึ่งทับห้า มาดิ
ว่าเอาว่าจะเช้าหรือกลางคืนก็ได้เหรอเนี่ยคือกลางคืนเราต้องรอดใช่ไหม
ได้หมด ใช่ก็คือเราต้องรอด โดดไม่ได้นั่งไม่ได้ ต้องไปหาที่อื่นด้วย
อ้าวแล้วอะ หาสมบัติวันพีทั้งสิบไอ้ยทั้งห้าชิ้นไม่ใช่สิบชิ้น
ทางห้าชิ้น นามิลูฟี่ โซโล
<laughs> โอ้ย โอ้ยไปเงย
ลูตานี่กูจะรอดปะ
ไม่รอดก็โอเคเลยปะ
เฮ้ยถ้าไม่นานเอาต่อ
เอ้ยไม่อาจเอาต่อ
แปด พี เอ็ม ใช่ไหม
เออแปดพี
หรือเจ็ด
เอ็ม มันจะมืดนะเมื่อกี้แปดเนี่ยแปดหรือเจ็ด
ไม่รู้
ก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
แต่วิ่งได้เรื่อยๆไม่เหนื่อยว่ะ
หรือ หรือว่าหรือว่าเราจะเล่นจนไม่กลัว
มา
<chuckles>
<laughs>
หรือว่าหรือว่า part
จะเป็นโจ๊กเกอร์เลยนะเฮีย
หรือว่าจะเป็น
สติ
part part ที่สาม
สติหลอนเลยเฮ้ยมีคนใช่ปะ ฮะ
ไม่ใช่ โอ้ใช่ว่ะ ค่าอีกสามเนี่ยข้างหน้า
แล้วนี่อะไรอะไฟฉายเฮ้ย
ข้างหน้ามาชิวแล้ว เอาเจ็ด พี เอ็ม มืด โอเคครับมีเวลาแค่สอง
กูไม่อยู่เฉยๆแน่เสียงไม่ขึ้น
ดูเสียงไม่ขึ้นว่ะ
วิ่งไปเรื่อยๆต้องเงียบแล้ว
เฮ้ย
เสียงไมค์ขึ้นปะ โล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร อู้ อ่านเปล่า เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง
ร้องไอ้เหี้ยอะไรสัส
กระตุกกระตุกผีมานี่ไง ระวังนะมันเดินมาบอกอยากเล่น Hide and Seek ไม่มีที่ซ่อนนะมึง <chuckles> ร้องไห้เลยทีเนี้ย
รถรถเหี้ยรถ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูดิเปิดพี่ส้ม
ชิปมันได้ไง
เฮ้ย This I miss ปะ เสียงอะไรอ่ะ
Hi, friend.
เฮ้ยมัน เสียงเสียง เงิน
Want to play hide and seek?
มันไป ซิกแล้วมึงรีบไป
You hide.
เร็ว
I seek.
ไอ้เหี้ยมันจะเอาแล้ว
Nine,
มันนับแล้ว
five,
ไอ้เหี้ยไม่ใช่มันเข้ามาได้เหรอ
ไม่รู้
Three.
เงียบก่อน
ไอ้เหี้ยใครมันร้องเป็นเด็กเล
Ready or not,
ย
here I come.
ไม่รู้มันซ่อนรีบปวดหรือเปล่านะ อีเข้ามา เด็กเด็กร้องทำไม มันหายใจใกล้มากเลยอ่ะ มันจะลดต้นคออยู่แล้ว เฮ้ยหมา
เวนเอ้ย
เอาทุกอย่างเลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยสองศพ
สามแล้ว
เฮ้ย ใช่ไงอีกสองศพไง
ไหนก็ดูเหี้ย
ไอซูนก่อนนะทางนั้นนะ <laughs>
อาจจะอาจจะชนะนะ
เออ จำทางได้เปล่า
ไม่จำไม่ได้
ใกล้ๆที่กูบ้างไปอยู่ใกล้มันเลย อย่าไปมองมันเยอะ ทำเป็นไม่เห็น แล้วก็เดินผ่านไปดีกว่า <laughs> อุ๊ย โอ้
ขนลุกเหี้ย
โห
ทางขวา ทางขวา
อุ๊ย อีกสองตัวจะอยู่ไหนวะศพอะ
กูอยู่ที่ไหนเนี่ย
โกรธแรกใครตอนนั้นเราไม่เจอ อุ๊ย ตัวอะไรแม่งจะกินเราตลอดเวลา
โอ้
<chuckles> หลงทางแล้วหัว
ใครอะ
อุ้ยเอ้ยโอ้โหมันมันโอ้โหมีมีมายิงด้วยเหรอ รีบรีบหนีเถอะรีบตัวนั้นนะมันมันมาใกล้แล้วมันมาใกล้
มีศพวะมีศพวะ
มันมาใกล้แล้วมันมาใกล้แล้วจะมาฆ่ามึงอะ ไปแล้ว เฮ้ยไม่ดีต่อหัวใจเลยหัวใจจะวาย <chuckles>
นั่นอะไรอ่ะนั่นอะไรอ่ะเฮ้ยเหี้ยแม่ง
ผีเด็ก อุ้ย ผีเด็ก
กระจกแตกกระจกแตก
โอ้จอร้าวเลย
ยังไม่ตายตีสามเลยสัตว์
เจอแค่สองศพเอง มันเล่นให้ถึงเช้าอีกรอบนะวนวนวัน <chuckles> ขอบแมปปะเนี่ยไม่ใช่
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ โดดผี
กระตุกกระตุกกระตุก โอ้ผีพันธุ์ใหม่
เด็กน่ากลัวจริงเลยเนี่ย
อย่างกับชักกี้
จักเหรอ
เอส ซี พี เหรอ มืดจังเลยหาไม่เจอ
อะไร ที่นี่ที่ไหน
ที่ไหน
โอ้
โอ้ไม่เคยมา โอ้โบสถ์นั้นมีคนว่ะทีมไอ้โบสถ์แรกที่ไม่ได้เข้าไปอ่ะ
เหี้ย
น่าจะมีนะมันดูกว้างมากเลยดูน่าสงสัยมาก Suspect
ผีมันกลัวฝนรู้สึกไม่ค่อยมีตัว
โอ้
ตีสี่แล้ว
จะตีห้าแล้วต่างหาก
ไฟในสตี้อะ
โอ้ย ถามผมโผล่มาไม่หยุดเลย
โดดโว้ยโดดโว้ย
ตีห้าแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวติ้งเต็งเต็งเต็ง
มันรู้สึกแบบ
เออจะจะเข้าเช้าวะ
ชิบหายละ
เช้าแล้ว
รอดปะ รอดปะ
มีโลดีโลหาศพไว้ครบ
เฮ้ย
หมด เวลา
Time to up Achievement สีทอง ไอ้
เหี้ยโดนฆ่าเลยหาเวลาไม่ ถูกหมดเวลา
เรียบร้อยเป็นเหยื่อคนต่อไป เหี้ย
โอ้ คุณถูกกำจัด
เฮ้
เออ
ย ก็โอเคครับ <laughs> มีแค่นี้แหละ ถ้าใครอยากดูฉากจบก็ไปหาดูช่องอื่น ผมไม่ไหวแล้ว <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่ไหวแล้ว เจอกันครับผม บ๊ายบาย
ตายเลย
<laughs> ไม่ไหววะ